น้องขวัญข้าวทำอะไร
ถูบ้านช่วยยายค่ะ
เอาทำไมอ่ะกล่องฉีดอะไรอ่ะ
น้ำค่ะ น้ำยาถูบ้าน
ใส่ทำไมอ่ะ
ใส่ให้หอม
ใส่เยอะไหม
เยอะค่ะ
ถูยังไงอ่ะ
บ้านถูสะอาดเรียบร้อยถูให้เรียบเรียบ ให้บ้านหอมหอม ถูบ้านถูบ้านถูบ้านดีจังเลย ถูดีจังเลยถูซ้ายถูขวาสะอาดเอี่ยมเยี่ยม